สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมผู้นิยมในพระเครื่องพระสมเด็จ วันนี้ผมก็มีนะครับสมเด็จมาให้ท่านชมนะครับ พระสมเด็จของท่านเจ้าคุณนะครับ ขรัวโตนะครับหรือสมเด็จพระพุทธาจารย์พรหมรังสีนะครับ เป็นที่ ต้องการนะครับ ของคนส่วนมากนะครับที่จะ นำมาบูชานะครับ ขึ้นคอเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับ วันนี้นะครับผมก็มีสมเด็จ องค์สวยๆงามๆหวานตานะครับของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ มาให้ท่านชมนะครับ เป็นพระที่สวยงามมากนะครับ ท่านสมเด็จนะครับ ได้จัดสร้างไว้นะครับองค์นี้นะครับ นี่ หวานตามากนะครับองค์นี้นะครับ เป็นสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่ที่หวานตามากจริงนะครับองค์นี้นะครับ แก่ผงนะครับตั้งแต่ผมเห็นมาเนี่ยนะครับมีสมเด็จองค์นี้เนี่ยนะครับสวยงามมากที่สุดนะครับนี่ นะครับ
จริงๆหน้าบ้านน่ะ
นี่ นะครับ
น่าจะมีสวน เอ่อมีต้นไม้มีต้นมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยเนอะด้วยสถานการณ์มันถูกบีบให้กลายเป็นต้องมีบังเกอร์ไปซะแล้วอะ
นะครับ สวยงามจริงนะครับองค์บางๆนะครับ องค์ไม่หนานะครับองค์บางนะครับ ใหญ่มหาเล็กนะครับ องค์นี้หวานตามากที่สุดนะครับตั้งแต่ที่ผมเคยเจอมานะครับถือว่าเป็นพระ เบญจภาคีนะครับชุดเบญจภาคีนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับสวยงามมากหวานตาจริงนะครับ ลงตัวหมดนะครับการผสมสัดส่วน นะครับให้ได้มาองค์พระเนี่ยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับนี่นะครับ หลักการยุบย่นย่อของผมเนี่ยนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับยุบย่นย่อนะครับเนี่ย ครบเลยนะครับ การม้วนของเส้นซุ้มเนี่ยนะครับม้วนเข้าหาด้านในนะครับนี่
ที่เข้าไปเมื่อวานนี้ บอกว่าเป็น
เชิงช่างนะครับก็เป็นเชิงช่างท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับนี่ นะครับ
สื่อต่างประเทศเข้าไปตรงบริเวณแถวริม
นี่ เป็นองค์ที่นะครับ
ไม่ได้คือมันเป็นคลองจุดที่นัก
กดพิมพ์ออกมานะครับ
กำลังไปทำข่าว
สวย มากที่สุดนะครับ
ว่ายน้ำข้ามคลองมาจำได้ไหมฮะ
นี่ นะครับ
จุดเดียวกันเลย ทหารเองพันโทนิติเทพบารมีหัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือนกองกำลังบูรพา
สวยมากๆนะครับองค์นี้สวยจริงๆนะครับ
ก็ลงพื้นที่ไปตรงบริเวณริมคลองโหด พานักข่าวต่างประเทศมาดูด้วยว่าบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเนี่ยทำไมเราต้องทำรั้วลวดหนามมันไม่ใช่แค่เรื่องวิธีการกั้นเขตแดนอย่างเดียว
เป็นการปั้นกดนะครับองค์นี้นะครับกระบวนการทำนะครับเป็นการปั้นกดเอานะครับการผสมสัดส่วนนะครับแก่ผงนะครับ ได้สวยงามตาจริงๆนะครับองค์นี้นะครับ
ต่างประเทศ
ก็จะเป็นสมบัติของชาติของแผ่นดินกันต่อไปนะครับ
วางรั้วหนาม แล้วขึ้นกำแพงคุณผู้ชมครับปรากฏว่าระหว่างที่ เจ้าหน้าที่
ที่จะเป็นองค์ดารานะครับ
ต่างประเทศ
ให้ท่านได้ชม
การอยู่ปรากฏ
นะครับ
เจอ สองชายฉกรรจ์ชาวเขมรนั่งซุ่มอยู่ใน
ผมครอบครองอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
พอทหารไทยฉายไฟส่องเข้าไปเท่านั้นแหละ
งามตาจริงครับองค์นี้นะครับ ไม่เคยเห็นสมเด็จนะครับ ที่งามตาหวานตานะครับ ทุกสัดส่วนนะครับ ลงตัวหมดนะครับ ทั้งการกดพิมพ์ การเข้าเนื้อนะครับของสมเด็จนะครับ แล้วก็กดออกมานะครับองค์นี้นะครับ ห้าสิบล้านนะครับ คู่ควรมากนะครับองค์นี้ห้าสิบล้านนะ นะครับเป็นภาพบางๆนะครับ ไล่จากหนามาหาเล็กนะครับนี่นะครับ เป็นภาพบางๆนะครับนี่นะครับ
เนี่ยแล้วก็มาซุ่มๆกันอยู่แบบนี้ฮะนี่คือหลักฐานใหม่ที่อมรินทร์เจอ
สวยงามจริงๆหวานตาจริงๆองค์นี้นะครับ
คาตาพร้อมกับ แล้วก็สื่อต่างประเทศฮะคุณผู้ชม คือใครมันจะมาซุ่มอยู่แบบนี้
ถือเป็นบุญกุศลนะครับ
กลางสถานการณ์แบบนี้มันผิดปกติชัดเจน แต่เราก็ไม่ปักปำนะไม่รู้ว่าเป็นชาวบ้าน
แก่ทุกท่านที่ได้เข้ามาชมนะครับนี่ได้เห็นนะครับ
คลิปหรือเป็นทหารเขมรที่มาแอบ
พระสมเด็จองค์นี้นะครับ
การปฏิบัติงานของทหารไทยกันแน่
คือทางด้านของพันโทนิติเทศก็ตั้ง
พิมพ์ใหญ่นะครับ
ว่าที่มาแอบซุ่มแอบ
พระประธานพิมพ์ใหญ่ นะครับ สวยงามมากๆนะครับ
ที่ทางส่วนกลางหรือว่าตัว
ขอบพระคุณนะครับที่รับชมรับฟังครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
เจ้า